วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนห้า ปีหกแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนห้า เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้า Kemchart Tilokavichai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปะรินิพพุตโต คุเนหิ ธะระมาโน ธานีปะรามิ จติสติยาวะชีวัง อะหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคะโต ปูเชมิรัตนะตยังธัมมังจารามิโสตินา บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักรวาเรสุวัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคคโมคทัง สาเคกาเมจารุเปเขริสิขราตเตนจันตริเควิมาเนติเประเทจักคาเมตรุวานาคาเนเคหะวัทุมหิเขเตภูมาจยันตุเทวาสราธาราวิสเมยาขาคันธพานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวาสนันสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโรยัมปทันตา ธรรมสวนากาโรยัมปทันตาธรรมสวนากาโรยัมปทันตา บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจปัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นาถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจปัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นาถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจปัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดติรัตนปมามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตังธัมเมธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุรีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุ วิ เสสภูตังอัญญญายุตคุณโยควาสาภวตังอสุมิตยัมหิปิ เตว ตเถวยถาติทันเตเอกังวินาตทิตเตสัมมสัมภเวนโรกา โลเกกทาจิจจิเรนจัปตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอธิตุทัสสะถังวินยูหิปันทิตาชะเนหิ วิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกัฏฐานจุปาลัพพนียังเกสันติสุทุวิธิตังสุ คุณกายตายนาเมหิเยวชนะตายสุวิสุตังวิสมุปสตังวนาสิสุทาปัสสาทัคทานัง ปุญญ ฉิกนามาสมุตตมะปุณณภูมังทุขาปมุจจนะมุขาสารนังคตานังโปชาระเหสุ ปารมังอภิปูชเนยังนิพพานาสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเล สมรโสธนสิทธิยาจสาธุหิ อัตถกูสเลน หุปปเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังขมณียเมวตัสมาหิตัง ติรัตนังสารนังคตัมหะ ลตินทิวังคณเนสุนามาสมานาปูเชมจาปิ สัสตังสุปันนจิตตาตถานุปาริจาริยาสทารตาปุญเยนตัตถสุเก สุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวาติโหนตุเยเจทัสธรรมาวินยัมหิปมาณภูโตโรกุตตราปิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยสยายะ อายัมปิโหนตุวัตุตเยปริจิตโตสุปทา สุปสาทการโรนมการสิทธิคาถา โยจักมาโมหะมลาปกาโทสัมมังวัพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปาสาวิโนโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโรกัสนาฐานจวินยกันจตันเตชะสา เตชยสิทธิโหตุสาพันตรายาจวินัสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสุ สัตุทัสเสสิโลกัสวิสุทธิมะขังนิยานิโกธรรมทารสธารีสัทธา สาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธามเสนาสุขตานุโยโคโลกัสสะปปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันนิ สันตินิโยชโกจะสวาขาตถามังวิธิตังกโรนติสังฆังวรันตัง ศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมตัง สิทธินางตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุ บทสวดนะโมการะตกะคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทนะโมมหาสังคสาปิวิสุทธสีลติติโนนะโมโอมาตา รัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมัตกาติตาสตาสะ วัตถุทัสยัสสะปินะโมการะปภาเวนะวิคาชันตุปัทโวนะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชะวะเตจะอัตตปมะกรุสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปินจยุงสเพวิชิตสังฆามา ทิยติตายสสิโนโมทันติสหปุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติมุสนมังคลสุตังอเสวนา มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะ สัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอาระหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะ อัตโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอาระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะยานุนะมะยัมปิยนะภควเตนุปสังฆมยามะอุปสังกมิตวะภควโตปุระโตปตุราหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคตังอภสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสัมมยังทักขิตาเยวะปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังอภสิตตระภิกขโวสมาตหังสุจิตังอัตโนอุสุกามะกังสุสารถิวเนตานิขเหตเวนทริยานิรขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังอภสิเชตวาขีลังเชตวาปเรคังอินทขีลังโอหัจจมเนชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตา สุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังอภสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอภิยภูมิงปหยามานุสังเนหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตเสยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวเหสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปนิตาเหสุสุ สยถาปิมาหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังอิทัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิมาหังเอตระหิอจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมมันเตติโขเปภิกขุภควโตมจสสุงภควายตถาโวจะ สีโลกมนุษย์กัสสามิยถาภูมิตทัสสิตาเยสิตาคิเรขพรังปหิตตาสมัยตาปุตุเสหาวสันลินาโลมหังสาพิสัมมโนทตมนัสสาสุทาวิปัสสานมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัตเวตโตมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโวเตจะอัตตปมังกโรสุตวาพุทธศาสานังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทสานัง อมนุสานัทสานังเอเปเกสตมัตถุหงสหสังอัฏฐสตเรงสตังเอเกสาสานังอมนุสานามัตสุงอเปเกนันตมัตคุงทิสาสภาบุดาหุนทันสสะพังอภิเนยววิขิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิยนุปุปโสสตสสาวยขาภูมากบิลวัฏวายติมันโตชุติมันโตวานามันโตยาสสิโน โมทมานาภิกามุมิขุนังสมิติงวนังสสาสาเหมวตายขานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุมิขุนังสมิติงวนังสาทาคิราติสาสายขานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุมิขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสาสายขานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุมิขุนังสมิติงวนัง เวสามิตามัจจสตายขานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุมิขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสาสังยขานังปิรุปัสสติกุมพิโลราชาไขโกโสปะคาสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทธาโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสิสิโสพุตาปิตสาภาโว อินทนามะมหาภลา ทิมันโตสุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิขุนัสสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมันทานังอธิปติมหาราชายสิสิโสพุตาปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาทิมันโตสุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิขุนัสสมิติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสิโสพุตาปิตสาภาโวอินทนามามหาภลายติมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิขุนัสสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสิโสพุตาปิตสาภาโวอินทนามามหาภลายติมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิขุนัสสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตโถทักขิเนนะวิรุณโหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรตรังทิสังจตารโลเตมหาราชาสมันตาตุโรทิสาทันทารามานาถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสัทธามยากุเคนทุเวเกนทุวิทุจวิทุโตสาจันทโนกามเสโทจกินุคันทุนิคันทุจัปปนาโทปมัญโยจเทวสุโตจมัตตริจิตเสโนจคันธโพนโลราชาชโนสปะโคปัญจสิโขเจวะเต็มพรุสุเยวัชสาเอตจเนียจราชโน คันธภาสาราชุพิโมทมานาภิกโมภิกขุนังสมิติวนัง อัตคูนาภาษาเนคาเวสาราสัตตกากัมมรสัตตาราโคปยาคาสยาติภิ ยามุนาทัตระถาคุณาคายาสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภาคาสมิติวนัง เยนะคาราเชสาสาหานันติทิปาริจัปปคีวิสุทธจักขุเวหายสเตวนมัชฌปิตาจิตราสุปนาอิติตสานามังพยันตทานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิ วาจาหิปวะหายันตนาคาสุปนาสานา มกาสุพุทธัง สิตาวชิระหัตเถนะสัพพังสุราสิตาภัตตโรวาสัพเสเต อิทมันโตยสสิโนกาลกัญชามาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจะ เวปจิติสุจิติจะปหาราโทรมุจิสาจันตพลิปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสานาหิตวะพลิงเสนังหุปทมุปะคามุสมโยธนิพัตันเตภิกขุนังสัมมิติงวนังอาโปจะเทวปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคุเทวาวิยาสสิโนทัสเสเตทัสสทากยาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานามันโตยาสสิโนโมทมานาเบกามุมิขุนังสัมมิติงวนัง เมนูจะเทวาสาลีจะสมาจะทุเวจันทมา อัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรคิตาสุริยสุปนิสาอาคูสุริยมาคูปรคิตา นาคตานิปุรคิตวาโคนันทพลาหกาวาสุนังวัสโวเสโทสกาสโกปะขบุรินทโต ทัสเสถายสราอาคู ทัสเสเตทัสถากยาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทมานาเปกัมมุภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสาพุเทชรามัช มัช ชรามาคิสิขาลิวัติกาจาโรชาจะอุมาภาหิภาสิโนวรุณาวรุณา สาเทมาจะอาจุตาจะเนชกาสุริยะลุจราอาคูอาคูวาสาวเนสุโน ทัสเสเตทัสสถากยาสเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทมานาปิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามันัสสามันัสสตมาคิทาปตุสิกาคูคูมโนปตุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจราหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสสถากยาสเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทมานาปิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุหาอรุณาอาคูเวคณาสาสา โอคาตาคาปโมขาอาคูเทววิจักขณา สถามตาหารัคชามิสกาจยสสิโนธนยังอาคาปชิโนโยทิสาภิปัสสติทัสเสเตทัสสตากายสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกาโมวิขนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามาคันตกาจยัสสิโนลัมพิตกาลามาเสธาสติมนาจะอาสวานิมานะติโนอาคูถาคุณปรินิมิตา ทัสเสเตทัสสตากายสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกาโมวิขนังสมิติงวนัง สัทเทเทเทวนิกายสเพนะนัตตวานิโนนามันวเยนะอคันถุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒชาติมะขีนาโอคเตนะมนาสวังยะเขโมคตารังนาหังจันทังวาสิตาสิตัง สุภมาปรมโตจะปุตตาทิมโตสหันสันนังกุมารติโสจะโสปะคาสมิติงวนัง สาสะพมะโลกนังมหาพมพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมัคขโยยสสิโสทัสเสถาอิสราคูปเจกะวัสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตตาสเพภิกันเตสินเทเทเวสภมะเกมาระเสนาภิกามิกันปัสสะกนาสามาภิยัง เอตาคันนาถาพันธาเลคณะพันธมุตโวสมันตาปริวาเลธัมบมุนจิตถาโกจินาสอิติตถามาเสโนกันเหเสนังอเปสยิ ปานินาตาลมหาจะสลังคตวานะเพระวัง ยถาปวุสโกเมโทเมโคธนยันโตสวิชโกตถาโสปฏิทาวเตสังคุโตสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิเนยววิขิตวนาจักขุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมระเสนาเพคันตาเตวิชานาถาเพขโวเตจะตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตราคีปกามุงเนสังโลมัมพินชยงสัพเพวิจิตสังคามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสาภุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานังปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตามังคลมุตตมังปฏิโลปเทสวะโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตตสมาปณิทิจะ เอตามังคลมุตตมัง พาหุสจันจะสิปัญจวิโน วินโยจะสุสิกขิโตสุภาษิตาจยาวาจาเอตามังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตา ทารสสังโฆอนากุลาจกรรมตาเอตามังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยา ตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโตจะธัมเมสุเกตัมมังคลมุตตมัง คารโวนิวาโตจะสันตุติจักตัญญุตากาเลนะธัมมสาวนังเอตัมมังคลมุตตมังฉันติจะโสวะจัสสตาสัมมานา นันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยัญจะ อริยสัจจานัทัสสนังนิพพานัสสัจฉิกิริยาเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนะกัมปติอโศกังวิรสังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอธาติสานิกตวานะสัพพธัมมปริปราชิตาสัพพะทัสโสติงกาชันติตันเตสัง มังคลมุตตมันติ บุสรัตนปริต ยังกิจิเวทังวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสัมมัน สามังอาทิตถาคเตนะอิทังปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขายังวิราคังอมตังปณิตัง ยทัสสคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสุมัติโหตุ กินจิธัมอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยามพุทธเศรษฐปริวันนนีสุติงส สมาธิมานัน ตะ กัญญมาหุสมาธินาเตนะสัมโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัตสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหตุเตทักขิเนยาสุขต สัทถาวกายเอเตสุทินนานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนัง ปณีตังเอตาน เอเตนะสุสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาสันเหนะนิกามิโนโคตมัสสานะสะนัมปิ เตปฏิปตาอมตังวิคาหารัฏฐามุทานิพุติงพุชฌมานาอิทัมปิธัมเมรัตนังสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนัง ปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิ วิรัตจิตตายติเกภวิสมิงเตขีนาพิชาวิรุณหิฉันทานิพินนิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บุสธรรมบทสสวรรค์ อัตตาหเวชิตังสุโยยาจายัง อิตราปชา อัตทันเห อัตทันตสัพโปสัสสนิจจัง สัญญตจาริโนเนวเทโวนะคันธโพนะมาโรสัสพมุนาชิตังอภาชิตังกยิราตถารูปสัชชันตุโนบุสุเกสัพพุตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเมเห ตุมเหมาอนุสสเวนะมาปรมะปรายมา อิติกิรายมาป ปิตกะสัมปทาเนนะมา ตกะเหตุมานา ยะคะเหนะมา อา อาการปริวิตเกนะมา ทตินิชขติยมาภัพพรูปตายมา สามโนโนครุยถาตุเมเห อัตตนาวชาเนยยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมาสัมมตา สมาธินา อหิตายะทุกขายะสังวัตติยถาตุเมเห ปัจฉเหยยถายะถาตุมเหอนาวัชชานิชาเนยยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมานาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสัมมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติยถาตุเมเหอุปสัมปัญชาวิ วิหารเรยาถาติบทสวดอุปเนยสูตรอุปนียชีวติ อุปนียติชีวมัปปมายุงชารูปนีตัสสนะสันติตานาเอตัง พยังมะระเนเปขมาโนปุญญานิกายิรา ราสุสุ ขาวหานิอุปนียติชีวิมัปปมายังชารูปนีตัสสนะสันติตานาเอตัง พยังมะระเนเปขมาโนโรกามิสัง ปัจเจเหสันติเปโข โยทกายเยนะสังยโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสะ ปาตัสสะสุขายะโหติยังชีวิมาโนปการโรติ ปุญญังธัมโมหะเว รักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามา วหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะ ทุกขติงกัจฉันติ ธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยา บทสวดอปกนกชาดกอปันนกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตักติกาเอตะ ทัญญยเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพาหุงเวสารนังยันติปัปพตานิปา วนานิจะอารา มรุขเจตยานิมนุสาพยะตัชชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรมาคัมมะปะ สัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิ สัมมปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันอริยันจะอัฏฐังคิกังทุกขูปสมา มะคามินัง เอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคามะสัพพทุกขาปมุจจติบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานะวาขเมยานาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่ไม่ถึง ยัตถติตังปะหีนันตังอปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตัง วิธานพรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆใด บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเวกิจจมาตปังโกชัญญัมวรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังครันเตนะมหาเสนามัจจุมา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารมาตาปิงอโหรต มะ มะตันทิตัง ตังเวพเทกราโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหาจัปจเวคณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรมรณธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพปิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเว้นความเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังจริสามีกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทปวิสามี เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอเมหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขาปตาจนินทุขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธา สัทธายาสีลาขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยภานามาเส ยาเทวตาสันติวิหารนาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนาภวันตุภูชิตา โสถิงการนเตถาวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาสถานาปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุชาเยปิจะอัตสัมภเว สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขาสกโรตุสังขยัง ทัตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคราสตังธัมโมสมโควาจะอัฏฐายะจิหิตายะจะอัมเหระขันตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุถิงสัมปปุเนยามาทเมจะอริยปเวทิเต บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาทายโย ภานามาเส ปุญญาสิทานิกาตัสสะ ขอ ปุญญานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตปมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐัมเมจะ ปยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌัตตเวริโนสังตาทิน ทิฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปเจกจตุโวการาสังสารันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะ นัปปชานันติเทวาเตสังวินิเวทยุง มายาติทานะทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัตตาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขม ปทันจะปัปปนตุเตสาสา สิชาตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลาย ขอสัตว์ทั้งหลายไม่ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางมีเวรตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดย่อม ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแก้จากสัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงอันเกษมเสริฐ ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดี จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ